เดินทางมาไกลนะครับประมาณ100 กว่ากิโลจริงๆแถวบ้านเราก็มีนะครับ แต่เราคิดว่าที่เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เราได้นะครับให้บริการเราได้ดีแล้วก็เราได้สินค้าที่มีคุณภาพ ผมชื่อเข้มนะครับเป็นคนจังหวัดอ่างทองจะซื้อให้ลูกสาวนะครับเขาจะเป็นวัยรุ่นนะครับเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายความปลอดภัยนะครับ คือ FB เนี่ยก็เป็นรถที่น่าจะมีมาตรฐานที่สูงอยู่นะครับลูกสาวชอบใจด้วยครับจริงๆดูหลายที่นะครับทั้งในส่วนของเต็นท์ที่ไปดูหน้างานเองแล้วก็ในส่วนของ ดูตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับพอมาดูตรงนี้แล้วก็รู้สึกถูกใจแล้วก็พอเข้ามาดูแล้วรู้สึกประทับใจนะครับประทับใจในเรื่องของตัวรถเรื่องการบริการต่างๆถ้าดูจาก นะครับตัวรถจริงแล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วก็คำอธิบายแล้วก็หลักฐานเอกสารเนี่ยก็มีความมั่นใจว่ารถเราที่ได้ไปเนี่ยเป็นรถที่มีคุณภาพเนื่องจากมีในเรื่องของระบบการประกันอะไรต่างๆนะครับการบริการที่ดีนะครับก็ประทับใจจึงตัดสินใจซื้อที่นี่ครับเราก็ไปดูในเรื่องของรายละเอียดต่างๆคำติชมในส่วนของในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับหลายท่านก็ยืนยันว่าที่นี่เนี่ยมีบริการที่ดีแล้วก็สินค้ามีคุณภาพ เนาะแล้วก็มีบริการหลังการขายที่ดี นะครับเราเองก็มีความมั่นใจนะครับครับก็สำหรับรถคันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่สวยถูกใจนะครับโดยเฉพาะลูกสาวนะครับถูกใจมากแล้วก็ในราคาที่มันจับต้องได้แล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปประกอบกับสิ่งที่ชอบก็คือบริการนะครับบริการที่นี่นะครับซึ่งอธิบายไม่หมดมันเยอะนะครับก็ประทับใจจึงตัดสินใจซื้อที่นี่ครับ